อ้าว สวัสดีครับ เจอกับผมครับสมะ แอล ดี เจอผมทีไรต้องมีอะไร ต้องมีทีวีมารีวิวฮะ วันนี้เช่นเคยเหมือนเดิม ผมได้ทีวีของ แอล จี นะฮะ รุ่นหนึ่งมารีวิว เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลยฮะ New Model ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมจะมารีวิวให้หมดเปลือกกันเลยทีเดียว โอเคไหมครับ เห็นรุ่นไหมครับ โอเคนะฮะ รุ่น ยู พี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ พี ที บี นั่นเองนะฮะ รุ่นนี้เขาบอกว่าดีไซน์สวยงามมากนะฮะ ดีไซน์เป็นแบบ Gallery Design ผลิตออกมาทั้งหมด หก ไซส์ด้วยกันนะฮะ ประกอบไปด้วย สี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบ นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว และก็ เจ็ดสิบ นิ้ว แต่ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะฮะ ผมได้เป็นขนาด ห้าสิบห้า นิ้วมารีวิวนะ มาให้ดูเห็นกันเต็มตาจะจะกันเลยทีเดียวนะฮะ รุ่นนี้ที่ได้มานะ ผมแกะกล่องนะ ที่บอกว่าแปลกใหม่กว่าเก่ากว่าเดิม ดีกว่ารุ่นปี ไม่สิ ต้องใช้คำว่าแปลกกว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบ ก็คือตัวนี้ฮะ ที่เห็นได้ชัดเจนนะ รีโมทเนี่ยนะครับ รีโมทจะได้มาแบบใหม่ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ตัวรีโมทของ แอล จี เขาจะเป็นแบบทรงอ่าโค้งๆนิดนึง แต่ตอนนี้ก็คือได้มาเป็นแบบทรงตัวนี้นะฮะ ใช้งานอ่าค่อนข้างง่ายนะฮะ แล้วก็ปุ่มคีย์ลัดอะไรพวกนี้มีมามากมายเลยทีเดียวนะฮะ อ้าว ว้าว ตื่นเต้นกันไปแล้วครับ <laughs> ล่วงไม่ล่วงไม่หล่น หล่นไม่ล่วงนะฮะ ก็จะมีปุ่มคีย์ลัดพวกอ่า Netflix อะไรพวกนี้นะฮะ มีนี่นี่สังเกตเห็นเนี่ยฮะ Assistant เนี่ยนะ มาใหม่มาใหม่ แน่นอน ปีนี้รุ่นนี้นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ดีไซน์นะ ดีไซน์เดี๋ยวไงผมจะให้ดูดีไซน์อีกทีนึง แต่ตัวเนี้ยสเปคพื้นฐานนะที่ได้มาก็จะเป็น ยู เอช ดี นะ ภาพตัวนี้รองรับภาพ สี่ เค นะคือ แปดจุดสาม ล้านพิกเซลนะฮะ ซี พี ยู นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Quad Core Processor สี่ เค นะ ThinkShield เอ ไอ ตัวนี้ได้มาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ และก็สิ่งที่ได้มาในปีนี้อีกที่แน่ๆนะก็คือเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ Web โอ เอส ที่พัฒนาจาก Web โอ เอส เวอร์ชันห้า มาเป็น Web โอ เอส เวอร์ชันหก นะฮะ นี่คือหน้าตาของ Web โอ เอส เวอร์ชันหก นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ กด Home เนี่ยฮะ กด Home ปึ้งเนี่ยนะ เราเล่นอยู่เนี่ย สิ่งที่ที่หน้าจอก็จะมีอันเนี้ย บอกเลยสภาพอากาศอะไรพวกนี้เนี่ยนะ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะ ที่ได้มา นี่ฮะ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นเขาบอกว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายตอบสนองการใช้งานผมก็ว่ารู้สึกว่าเออมันใช้งานมากง่ายขึ้น กดปึ้ง อยากดูอะไรอยากเห็นอะไร มันเห็นทีเดียวในหน้าจอ นี่คือลักษณะของ อ่า เว็บ โอ เอส เวอร์ชันหกที่ได้มานะฮะ เดี๋ยวผมแจกตรงนี้ให้ดูจะได้เห็นชัดๆ เมนูใหม่นะ ตัวนี้ อ๋อ ผมต้องบอกก่อนว่าไอช่องต่อด้านหลัง อ่า มัน มันจะลดลงนิดนึงนะฮะ ช่วงต่อของ เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ เหลือสองช่องนะ ยู เอส บี หนึ่งนะ แล้วก็ ช่องสายอากาศช่องแลนนะ optical แล้วก็ช่องหูฟัง ช่องหูฟังเป็นช่องหูฟัง สามสิบห้า นะ รุ่นนี้ที่ได้ช่องหูฟัง สามสิบห้า มาเนี่ยครับ เพื่อ เพื่อตรงนี้ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เพื่อตรงนี้โดยเฉพาะเลย นี่ฮะ ตัวเพิ่มประสิทธิภาพเกมนะ ถามว่าช่อง ช่องหูฟัง สามสิบห้า เวลาเรา เวลาเรา เอ่อ เล่นเกมนะ เราจะต้องใส่หูฟังที่เป็นแบบ อ่า คือถ้าต่อบลูทูธอะไรพวกนี้เสียงมันก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราใส่หูฟังแบบแนบสนิทเนี่ยนะ เสียงตึ๊บเสียงอะไรพวกนี้มันจะดีขึ้นมากเนี่ยฮะ มันจะมีปุ่ม support ก็คือตัวนี้ครับ เมนูที่เพิ่มมาก็คือตัวเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพเกมนั่นเองนะฮะ เมนูก็จะอยู่ด้านนี้เหมือนเดิมฮะ ด้านซ้ายมือเหมือนของปีที่แล้วเนาะ นี่ฮะ แล้วผมอยากจะแนะนำแอปหนึ่ง นี่เล่ากันฟังเงียบๆนะฮะ อย่าเสียงดังเล่าให้ฟังเงียบๆ อย่าเสียงดัง <laughs> มันเป็นแอปดูหนังไอดูทีวีฟรี นี่ฮะ นี่ผมจะลองใช้ให้ดู ดูทีวีดิจิตอลฟรีนะ กดปื้อเข้ามา เนี่ยมันจะโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะ มันจะโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง นี่ฮะ ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็อยากจะได้แอป แอปเนี้ยนะ มันโหลด มันโหลดได้ทั่วๆไป แต่ใครอยากได้วิธีการเข้าไปใช้งานไปดู อ่า ทีวีโดยที่ไม่ต้องต่อสายอากาศให้ยุ่งวุ่นวายนะฮะ ก็ ก็เดี๋ยว อ่า ส่งข้อความมาทิ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวผมติดต่อไป นะ เดี๋ยวดูช่องเจ็ดช่องอะไรได้หมดนะ ง่ายสะดวกมาก ครั้งแรกๆที่เราดูมันก็จะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวทิ้งระยะสักพักหนึ่งนะ ตัวนี้ อ่า รุ่นนี้มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะปรับ อ่า มันจะปรับภาพค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น คือ เอช ดี อาร์ ของตัวปี ปีนี้นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะพัฒนาขึ้นนะ คำสั่งเสียงอะไรพวกนี้ ก็ยังโอเคเหมือนเดิม ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมลองเทสให้ดู YouTube เนี่ยฮะมันค่อนข้างจับสัญญาณคำสั่งเสียงได้เร็วขึ้นนะ ก็จะไปที่ YouTube เลย นะ ทีเนี้ย รุ่นนี้นะฮะการที่เราจะโหลด YouTube หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย มันมี สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องสมัครสมาชิกของของ แอล จี เขา มันถึงจะโหลดไอ้พวกนี้ได้อย่าลืมนะฮะบางคนเอ๊ะทำไมมันโหลดแอปไม่ได้โหลดนู่นไม่ได้โหลดนี่ไม่ได้นะฮะมันต้องเข้าไปสมัครสมาชิกของของอ่า เนี่ย มันต้อง ต้องสมัครสมาชิกแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานตรงตรงนี้ฮะ ตรงถ้าถ้าพูดง่ายๆก็คือตรง Play Store ของตัว แอล จี เขาอะนะ เนี่ย นี่ครับนะ มันต้องสมัครตรงนี้นะแล้วค่อยไปโหลดแอปต่างๆนี่ครับ แอปที่เขามีมาให้เยอะแยะเต็มไปหมดเยอะมากฮะเยอะมากเลยหลายแอป Netflix เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดดู อันนี้มันอัปเดตเนาะเพราะมันมีมันมีตัวนี้มันมีมาให้เลย Netflix ปืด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  แป๊บเดียวเสร็จสับเรียบร้อยนะ รุ่นนี้โดยรวมนะ ต่างกับปีที่แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของอ่ารีโมทนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่เป็น Gallery Design นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอ่า อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อะไรที่เด่นมาอีก โหแต่ภาพสวยมาก เนี่ยเข้ามาใน Netflix นี่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ภาพสวยมาก ราคาเปิดตัวเหรอฮะราคาเปิดตัวตัวนี้เปิดตัวที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะแต่ราคาตลาดเนี่ย มันอยู่ที่ช่วงนั้นๆถ้าเห็นช่วง คือถ้าได้ดูวิดีโอช่วงไหนก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว inbox มาถามเป็นเป็นจุดๆไปแล้วกันนะแต่คือราคาเปิดตัวผมบอกว่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะฮะกับไซส์นี้นะฮะไซส์ห้าสิบห้านิ้ว รุ่น ยู พี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะสิ่งที่ได้มาคือรีโมทที่เป็น Magic Remote นะฮะ เนี่ยใช้งานอ๋อเนี่ยผมผมลืมบอกไว้ว่า pointer ของของตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันจะโปร่งแสงนะถ้าเรากดโอเคหรือกดตอบรับเนี่ยนะกด enter เนี่ยนะฮะตัวตัวเนี่ยนะผมสมมตินะผม test ตัวนี้มันจะเป็นสีเห็นไหมออกชมพูชมพูนิดนึงนี่คือนี่คือเรากดนะฮะ ตอบรับมัน อันนี้ก็การย้ายแอปพลิเคชันต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะฮะไม่มี ไม่มีอะไรมากก็วิธีการก็อย่างนี้ฮะสมมุติเราอยากจะย้ายแอป อันนี้ฮะตัวนี้เราก็กดไปที่ดินสอนะแล้วก็ย้ายมาข้างหน้าเนี่ยฮะ ปึ๊บกด ตกลงครั้งหนึ่งปึ้งวาง ก็กดตกลงครั้งหนึ่งปึ๊บนะฮะ เราปิดมันก็จะเห็นเนี่ยฮะมาอยู่ด้านหน้า ให้เราใช้งานง่าย แอปนี้ก็จะเป็นดูทีวีออนไลน์นะอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นี่ฮะ หลายๆแอปพลิเคชันเราไปใช้งานดูนะแต่ผมถือว่ารุ่นนี้โอเคมากนะ หนึ่งดีไซน์สวยงามเป็นอ่าเป็นคล้ายๆกับกรอบรูปสองนะฮะรีโมทก็จะเป็น Magic Remote นะครับ อ่ากรอบบางสวยนะฮะ แล้วก็เว็บ โอ เอส เวอร์ชันหกก็พัฒนาขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก่อนจบไปยังไงนะอย่าลืมกด อะไรนะ กดไลค์กดแชร์ไม่ใช่สิ กดติดตามผมด้วยนะฮะ แล้วผมจะออกคลิปใหม่ให้เรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ